ไปอึบ เท้าเดียว ไปกว่านี้ไปกว่านี้ สองเท้า ข้าง เยี่ยมเลยไปต่อ ยกดี สเต็ปหายเลยเปล่าเข้า มากลับดิขวา
ครับ
เอาเข้าไปขวา
ขวาซ้ายขวาเออสวยสวย
ชูตรงชูตรงแม่นแม่นแม่นไปซ้าย
ครับ
ไวกว่านี้ ยกสูงมากไม่ดียกให้มันกระชับพอดีให้มันไวพอดี สปีดเลยเอาจิ้มซอยจิ้ม สเต็ปอยากหายนะ ไม่เนี่ย เดี๋ยวมันก็ดีเองครับฟุตบอลหลายอย่างครับสักพักหนึ่งดีแล้ว ไม่ได้ปรับตอนนี้ไม่เหมือนน้องก้าว จำแยกเหนื่อยแน่นอนบอกให้ น้องก้าวยังทำได้นะ ทำไม่ไหว ทำอยากหนัก
ครับ
ไม่เป็นไร ว่าได้วันนี้รอบนึงก็พอแล้วล่ะ
ธรรมดาครับธรรมดาครับ
เราหายใจได้พักได้ในเวลาแต่ละท่าเราพักได้ถ้ามันเหนื่อยพักได้
ครับ ครับผมอีกท่าเดียวกัน
ใช่ ได้แล้ววันนี้บนล่างหน้าหลัง
ตบมือให้เรา
เสียงตบมือไม่มี
อือสวย
สเต็ปมันหายมากละเพราะอาจารย์เข้าใจอยู่ อาจารย์มวยสเต็ป บนล่างหน้าหลังเสียงตบมือไม่ได้ไม่เป็นไรวันหลังค่อยว่ากัน
ยังเบลอเยอะ
เสียงตบมือไม่เสียงตบมือหมายถึงจังหวะนะ ก้าวมาก้าว มาเร็ว มา